สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาดูดวงรายวันค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวันค่ะ แล้วส่วนรวมนี้จะไปดูจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ค่ะ เทพีแห่งความสุข เทพีแห่งความสำเร็จนะคะ อุปสรรคทั้งหลายมีมาได้ไพ่แบบนี้เหมือนเรื่องราวปัญหาอะไรที่เกิด ความ ปัญหาอะไรที่เกิดจะผ่านพ้นไปได้ ความรักจะ คนมีความรักมีความสำเร็จนะคะ ไพ่ของคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ เปิดมาด้วยดีแต่คุณน่ะ ความสำเร็จถ้าคุณจะทำ แต่คุณมันมันเหมือนมีปัญหาแบกภาระแบกเรื่องวุ่นวายในตัวน่ะ ถึงจะมีความสำเร็จเปิดให้ดวงจะดีสักหน่อย แต่ตัวคุณน่ะปัญหาวุ่นวาย มีเรื่องมีราว มีเรื่องที่พอกไว้ มีคล้ายๆว่าบางคนก็ทำภาระของตัวเองที่สะสมหมักหมม วุ่นวายนะคะ ต้องแบกภาระ ต้องเหน็ดเหนื่อย ต้อง ยุ่งเหมือนว่าภาระที่ทำเนี่ยมัน ทำให้คุณต้องพยายามเคลียร์ภาระของคุณให้ได้นะ บางคนก็มีภาระ แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะคะ มันเหมือนสิ่งที่คุณแบกอยู่เนี่ย บางคนแบกหนี้แบกสิน บางคนแบกภาระต้องเลี้ยงดู บางคนภาระต้องรับหน้าที่ทางการงานแต่ละอะไรเนี่ย มันมีความยุ่งเหยิง คุณต้องใช้สติเป็นที่ตั้งนะนะคะ เหมือนบางครั้งถ้าทำงานวุ่นวายเรื่องงานก็ต้องมีความเมตตา มีหรือมีความเมตตาหรือใช้สติเอาธรรมะเข้าข่มอะไรอย่างนี้นะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คุณจะได้รับค่ะ ทำสิ่งที่คุณแบกคุณอดทนเนี่ย แต่คุณก็จะได้รับข่าวดีนะ เรื่องการเงินเงินนี่คุณทำของคุณเอง คุณคิดให้รอบคอบ มีสติให้รอบคอบ คุณก็จะได้บางครั้งคุณ เหน็ดเหนื่อย แต่คุณก็จะแก้ปัญหาได้ คือ เอาทางนู้นแปะทางนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้รับคำตอบ จะได้รับข่าวดีหรือของกำนันนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เรื่องความสำเร็จอะไรก็จะมีบางทีปัญหาเนี่ยมันมากมายมันเกินตัวคุณ แต่คุณก็แก้ไปได้นะคะ ดวงการเงินหรือของกำนันหรือการเลี้ยงพาไปเลี้ยงกับเพื่อนฝูงเนี่ยจะมีมาให้นะคะ ให้ดูวันต่อวันค่ะ พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ดูวันต่อวันนะคะ คนเกิดวันจันทร์คุณต้องปลงซะมั่งนะ เนี่ยตอนนี้ดวงของคุณน่ะ เหมือนทำอะไรคุณต้องคิดให้รอบคอบ ต้องปลงบางทีภาวะจำยอมเนื้ออะไรนะคะ หนึ่งดาบคุณน่ะตัวคุณจะมีปัญหาอยู่เรื่อยๆ แต่คุณก็ผ่านพ้นไปได้ฝ่าฟันไปได้นะคะ ตีถ้วยความสุขความสำเร็จจะเป็นของคุณนะ คุณจะได้รับข่าวดีสิ่งที่คุณหวัง คุณจะได้รับข่าวดีทุกอย่างคุณคิดอะไรให้รอบคอบ ชีวิตคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์วันนี้อุปสรรคอะไรมีฉันทำได้ ฉันผ่านไปได้ บางครั้งก็หลงลืมลืมตัวไปเลย เอ้ย ฉันทำอะไรเดี๋ยวก็ผ่าน มันก็เลยเป็นความเคยชิน เป็นความประมาทไปเลยว่าไม่คิดหน้าคิดหลัง ไม่มีสตินะคะ คือว่าเคยเนี่ย ฉันเคยทำมาได้ ฉันเคยผ่านมาได้อะไรอย่างเงี้ยของคุณน่ะ คุณ คือว่าของคุณน่ะ คุณจะผ่านมาได้ ฉันทำมาได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยประมาทชีวิตว่าอะไรคุณก็แก้ได้ แก้ได้นะคะ แต่ความอุดมสมบูรณ์ความสุขของคุณ ถ้าคุณมีสติ คุณทำอะไรเนี่ย คุณก็ดึงความสำเร็จเข้ามาได้อีกตามเคยนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์จะถามว่าดีไหม ก็ดี มันมีการแบ่งปัน บางทีคุณเหนื่อยใจกับเรื่องนี้ แต่คุณก็มีกำลังใจกับอีกเรื่องหนึ่ง มันผ่านไปได้ คือคุณไม่ถือไม่สาอะไรนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ค่ะดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะ ลืมไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ดูวันต่อวัน ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ สามเหรียญการเงินได้มาก็แบ่งไป ได้มาก็ใช้ไป มันเหมือนมีพลัง คุณจะเหมือนตอนนี้คุณมีพลังแห่งการที่ว่าเจ้ากรรมนายเวร คอยอะไรนะ เจ้ากรรมนายเวรคอยทำให้เหมือนว่าค่าใช้จ่ายนี่อะไรการเงินมี มันอยู่ไม่อยู่กับคุณนะคะ มีเรื่องจะต้องจ่ายต้องเสียนะ คุณตั้งสติให้ดี คุณอยู่ที่ไหนคุณก็ทำได้ คุณเป็นใช้สติเป็นที่ตั้งความสำเร็จนะ ความสำเร็จอยู่ในตัวคุณ เหมือนบางคนก็เอาธรรมะ เหมือนบางคนก็เหมือนว่า ถ้าเราไม่อะไรไม่ต่อสู้ไม่อะไรเราคนเขาก็จะแพ้ภัยไปเองนะคะ แบบนี้มันเหมือนมันเขาบอกให้มีสติเป็นที่ตั้งนะคะ เอ็มพีเรียสนี่คือว่าคุณ ความสุขอยู่คุณจะได้รับข่าวดี จะมีเรื่องดีๆ จะมีความสุข คุณจะหาเรื่องปัญหาอะไร คุณจะหาทางออกมาได้นะ สุขภาพร่างกายก็ดีนะคะ บางครั้งเสียเงินดีฝ่าไปเสียการเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งดวงมันจะต้องแลกเปลี่ยนคุณจะได้พบ ถ้าคนไม่มีความรักก็จะได้พบพบความรักนะคะ ได้รักใหม่นึกคนมีความรักอยู่แล้วก็มีความสุขดีอะไรดี แต่ความคุณเป็นคนมีอำนาจวาสนา มีเสน่ห์บารมี คุณใช้สติเป็นที่ตั้งเอาไว้นะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะผ่านจะพ้นไปได้ คนเกิดวันอังคารนะคะ เพราะ จะผ่านพ้นไปได้คุณเป็นคนเข้มเข้มแข็งนะ คุณเป็นคนเข้มแข็งคุณ บางครั้งคุณมีอุปสรรค คุณต้องใจเย็นด้วยนะคะเนี่ย คุณจะต้องใจเย็นด้วย แล้วเรื่องการเงินการทองคุณใจต้องใจเย็นรู้จักใช้มันเหมือนมีพลังกรรม มีเงินไม่ได้จะมีคนมาเบียดมาเบียนมาประจบสอพออะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็มีเท่านี้วันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธค่ะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธนะคะ ของคนเกิดวันพุธค่ะ ดาบคุณธรรม คุณคล้ายๆว่าคุณฝ่าฟันชีวิตคุณฝ่าฟันไปได้ทั้งนั้น ใจคุณมีคุณธรรม เหมือนมีลาภเรียบบางครั้งปัญหา คุณมีปัญหาอะไรเนี่ย หนึ่งดาบความเข้มแข็ง ความมีคุณธรรม เหมือนบุญกุศลเก่า คุณเปิดมาช่วยคลี่คลายชีวิตของคุณได้นะคะ เก้าเหรียญเนี่ย คุณเป็นคนตอนนี้อุดมสมบูรณ์ เป็นคนที่ไม่มีปัญหา เหมือนว่าความสุขก็ได้ การเงินไม่ขัดไม่ สน อะไรอย่างเงี้ย เหมือนว่าความสุขก็ได้ การเงินไม่ขัดไม่สน คุณผ่านไปได้ คุณมีพลังการเงินดีอะไรอย่างนี้นะคะ หนึ่งเหรียญ คนเกิดวันพุธเนี่ย คุณจะได้รับข่าวดีได้ของกำนัลหรือลาภลอยนะคะ ดวงคือว่าดวงเปิด แต่คุณต้องใช้สติเป็นที่ตั้ง มีเมตตา มีความอดทน ฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ ดวงของคุณตอนนี้ ดวงคนที่แบบว่ามีการเงินดีเลยล่ะ เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นลาภลอย หรือว่าบางคนบุญน้อยวาสนาน้อยก็เหมือนมีจะได้รับของกำนัล เหมือนเรื่องติดขัดอะไรคุณก็เบาบางคลี่คลายไปได้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ เอ้ย คนเกิดวันพุธวันนี้นะคะ โทษทีปาก คนเกิดวันพุธวันนี้นะคะ เหมือนว่า บางคนที่มีปัญหาก็คลี่คลายผ่อนหนักให้เป็นเบาความสุขในครัวเรือนมีเพื่อนฝูงในที่ทำงานอะไรจะปัญหาอะไรวันนี้คือเป็นวันราบรื่นวันมีความสุขค่ะ ของคนเกิดวันพุธนะคะ ก็เป็นวันดีดีมากเลยนะคะของคุณค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันค่ะ คนเกิด คนเป็นหญิงแกร่งหญิงเข้มแข็งนะคะ มีเป็นคนมีอำนาจ อำนาจบารมีเสน่ห์ มีความเข้มแข็ง มีความอดทน มีการต่อสู้นะคะ โชคดีก็มาหาคุณได้ ได้แบบเสี่ยงเสี่ยงหรือได้ลาภแบบฟุกฟุกลอยลอย เหมือนคุณกล้าเป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะคะ แบบมีโชคดีการเสี่ยง ราชินีพระจันทร์แต่คุณถึงยังไงตอนนี้จิตใจของคุณก็เหมือนว่า เข้าอยู่ในเหมือนว่าคนมีเสน่ห์มีเสน่ห์บารมีแต่ก็จะเข้าไปอยู่ในบางทีก็เจ้าตัวเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือจะไปพบปะกับคนที่เห็นแก่ตัวระหว่างที่คุณมีคุณก็จะเจอคนที่เหมือน ทำดีมีปากหวานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะเข้ามาหาเพื่อหวังผลประโยชน์กับคุณให้ระวังคนที่ว่าเห็นแก่ตัวจะมาเข้าส่วนตัวคุณน่ะหรือว่าอันเนี้ยเหมือนว่าถ้าคุณไปรักไปชอบของคนอื่นหรืออะไรเนี่ยคุณอยากถ้าคนคนนั้นบางทีก็เจ้าตัวนะอยากได้ก็คือฉันจะต้องได้ของใครก็ช่างสิ่งถ้าสิ่งสิ่งที่ฉันต้องการสิ่งฉันปรารถนาฉัน ต้องแย่งชิงมาให้ได้เพื่อตัวของฉันนะคะ วันนี้ก็ถือเป็นวันดีของคุณแต่ให้คนเกิดวันพฤหัสให้มีสติคุณน่ะเหมือนตอนเนี้ยคุณคนเกิดวันพฤหัสเป็นดวงดีเรื่องฐานะเรื่องการเงินส่วนมากถึงจะมาจากคนที่ฐานะยากจนแต่มันก็จะเหมือนมีอะไรที่ลื่นไหลทำมาหากินได้นะคะอย่างเงี้ยก็คือมันมีสิ่งดีๆให้นะนะคะของคนเกิดวันพฤหัสวันนี้ทายของคนเกิดวันศุกร์ค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันศุกร์นะคะไพ่ดูวันต่อวันเป็นไพ่ส่วนรวมว่าจะไปตรงกับ ใครบ้างนะคะ โอ้ ดีมากเลยคนบุญกุศลที่คุณทำไว้เนี่ยปลดปล่อยปล่อยนะวันนี้ใครได้เจอไพ่วันนี้ไพ่ที่เปิดเนี่ยคนที่แบบว่า ขอพรเลยขอให้มาบุญบุญคุณเหมือนว่ามีบุญกุศลเก่าติดตัวเนี่ยวันนี้เขาเปิดเปิดความสุขความสำเร็จสิ่งดีๆให้คุณนะคะของของคนเกิดวันศุกร์วันนี้เปิดมาสิ่งที่ดี นะโอ้โห ดีมากเลยดวงมีเงินมีทองมีลาภลอยลาภปุกปุกหรือว่ามีความสุขดวงคุณเปิด คุณทำสิ่งดีๆคุณก็ได้รับสิ่งดีๆได้รับบุญนะคะคนเกิดวันศุกร์นะจะไปใครจะได้รับคำทำนายนี้บ้างไพ่ส่วนรวมคุณมีบุญกุศลเก่าที่คุณทำไว้แต่อดีตอะไรเงี้ยเขาเปิดมาให้แล้วตัวคุณเองอะสร้างเงินสร้างทองอะไรที่ทำนี่มันของของคุณไม่ใช่ของกำนันแต่คือคุณสร้างสมคุณทำของคุณไว้นะคะคนเกิดวันศุกร์วันนี้ชีวิตคุณมีความสุขแต่คุณต้องปลงถ้าคุณไม่ปลงชีวิตคุณจะหาความสุขไม่ได้เจ้าที่ให้คุณ เจ้าที่ให้คุณนะคะ ให้โชคให้ลาภให้ความสุขความอุดมสมบูรณ์แก่คุณนะคะ คนเกิดวันศุกร์วันนี้ถือเป็นวันดีของคุณเป็นโอกาสของคุณนะ สามใบเนี่ยแทบจะตรงแทบทุกคน ถ้าคนไม่ดวงตกไม่ทำกรรมไว้เยอะเนี่ย ก็คงจะไม่ไม่ลำบากถึงขนาดนั้น อีนี้เป็นว่าความรักก็ดีครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุขสิ่งดีๆก็เข้ามาหาคุณนะคะ คนเกิดวันศุกร์วันนี้รับพรจากเทพเจ้าจากพระที่เขาสวดมนต์สวดพร มีวันนี้คือวันดีของคุณเหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือว่าบางทีลาภลอยคุณจะได้รับของกำนัลได้รับข่าวดีได้รับเรื่องดีๆเข้ามาในตัวคุณนะความสำเร็จมีให้นะคะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ มีพลังคือบางครั้งก็พลังแห่งเจ้ากรรมนายเวรหรือพลังแห่งศัตรูหรือพลังของตัวคุณเองนะคะ วันนี้ที่เปิดบางทีพลังเป็นนักต่อสู้เป็นพลังมารหรือคุณจะไม่ยอมใครเนี่ยนะคะ คุณอยู่ดีเหมือนว่าถ้าคุณอยู่ดีๆใครมานั่นฉันก็ปกป้องตัวฉัน โดยที่คุณอยู่เฉยๆเนี่ยพลังงานที่คุ้มครองคุณน่ะเขาก็จะปกป้องตัวคุณหรือก็เป็นพลังให้ระวังพลังงานร้ายๆจะระวังจะเข้ามาหานะคะ มันเป็นเขาเป็นสิ่งที่สองอย่างสับกันนะคะ เหมือนว่าบางครั้งดวงดวงไม่ดีพลังร้ายๆมาแต่พลังของคุณนะพลังเนี้ยเหมือนมีเงินแต่มีมารนะคะ ดวงการเงินก็เปิดไม่มีปัญหาอะไรแต่คุณเป็นดวงที่มีมารเหมือนมารจะมาทำร้ายจะอะไรเงี้ยคุณต้องใช้ชีวิตถึงจะมีเงินมีทอง คุณต้องตั้งสติให้ดีนะคะ รักษาสมบัติให้อยู่อะไรอย่างเงี้ย คนเกิดวันเสาร์เนี่ยคล้ายๆพอทำเหนื่อยมาหามาได้ดวงบุญวาสนาเนี่ยเหมือนจะบางทีในดวงชะตาของคุณราศีเกิดอะไรเงี้ยทำให้คุณดวงที่การเงินคล่อง แต่คุณมีมารมีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามา เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องระวังเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ใช้ชีวิตอย่างตั้งสติ การเงินเนี่ยถ้าคุณต้องสวดป้องกันและคุณจะได้รับข่าวข่าวดีเหมือนธรรมะเข้าข่มการเงินเนี่ยมัน ต้องเหมือนหลักธรรมเนี่ยเหมือนว่าคุณจะได้โชคได้ลาภได้ลาภลอยได้ของกำนัลได้สิ่งดีๆเข้ามาหรือความสุขความสำเร็จนะคะเพราะเหรียญเนี่ยมีพระอยู่ทั้งนั้นเลยคือคุ้มครองถึงคุณจะมีมารมาทำร้ายก็ทำร้ายทำลายคุณไม่ได้นะคะของคนเกิดวันเสาร์ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขดีมีถ้าคุณไม่คิดอะไรมากคุณใช้ทุกอย่างใช้สติเป็นที่ตั้งแต่อย่าให้มาร้ายมาเหมือนบางครั้งก็คนเหมือนมีมาชะตาเหมือนโดนผ่านล้างผ่านนะคะดวงชะตาเหมือนจะต้องโดนล้างโดนผ่านชีวิตคุณต้องต่อสู้คุณต้องถือสติเป็นที่ตั้งแต่อันนี้ถ้าของคนมีพลังที่ว่าฉันฮึดขึ้นสู้เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าศัตรูหมู่ศัตรูใหม่ศัตรูเก่าก็ทำร้ายคุณไม่ได้สิ่งที่ไม่เห็นตัวตนก็ทำร้ายคุณไม่ได้คุณต้องลุกขึ้นต่อสู้ไม่ใช่นั่งเฉยๆคุณคุณอยากจะรักษาสมบัติคุณคุณต้องต่อสู้นะคะของคนเกิดวันเสาร์ค่ะขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ